หลังจากทำแผ่นทดลองซีกโลกเหนือเสร็จ ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนเล็กๆ แล้วนำมาวางบนแท่นดินน้ำมัน หลังจากนั้นปล่อยดินน้ำมันตรงและสังเกตผลการทดลอง ต่อไปรอบที่ 2 คือ วาง ลูกกลมๆลงบนแท่นดินน้ำมันแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา ต่อมาหลังจากทำแผ่นจำลองซีกโลกใต้เสร็จ ทำการทดลองเหมือนแผ่นจำลองซีกโลกเหนือค่ะ
ตรง
หนึ่งสอง
ว้าว